ตอนนี้นะคะน้องแทนก็กำลังนะคะ คืออาหารเราเยอะมากนะคะ คือเยอะจริงๆค่ะ ก็มีทั้งตำนะคะตำป่า ตำอีสานธรรมดาตำลาว ลาบปลาดุก แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ก็จะมีก้อยหอยนะ มีข้าวเหนียว มีไส้กรอกอีสาน ย่างไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ คือเยอะเกินค่ะ นี่ค่ะอยู่ในถุงค่ะ เนี่ยไส้กรอกเอาไว้ตรงนี้ก็ได้แทน
เดี๋ยวไปจ้ะ
นู่นค่ะทั้งไส้กรอกอีสานทั้งข้าวจี่ค่ะ ทั้งข้าวจี่ข้าวเจอนะคะ มีหมดเลยนะคะ มีหมดเลย แล้วใครมาเปิดทีวีแข่งกับฉันเนี่ย <laughs> เปิดทีวีปิดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะอาหารเต็มเลย เต็มโต๊ะจริงๆค่ะวันนี้คือเต็มโต๊ะเลย ส่วนลุงคริสนะคะ อยู่ในห้องไม่รู้จะมาจอยกับเราสองคนไหมลุงคริสนะคะ อันนี้ก้อยหอย ก้อยหอยโข่งนะคะ นี่แกงหน่อไม้ คือวันนี้น้องแทนก็จะมานอนด้วยนะคะ มานอนกับป้าเพชรซี่ค่ะวันนี้ ค่ะสวัสดีค่ะ ก็อาหารของเรานะคะ เต็มโต๊ะโซดาอย่ามาหน้ายาวลูกมันโต๊ะต่ำลูกเดี๋ยวน้ำลายร่วงลงไปนะคะ มันจะอร่อยกันไปไปก่อนโซดาไปนู่นก่อน อาหารนี่กินไม่ได้หรอกมันเผ็ด เดี๋ยวปากบานโอเคนะคะ ก็อาหารเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรา
เยอะเลยวันนี้
วันนี้นะคะ ให้น้องแทนมากินด้วยนะคะ เมนูอย่างนี้นะคะลุงคริสไม่เอานะคะลุงคริสบอกขอบายแล้วกันไส้กรอกอาจจะจอยที่หลังเอานะคะเดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตกินกันนะคะ วันนี้กินแน่นอนนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
ลาบปลาดุกนี่อยากจะลองมากข้าวจี่เป็นไง อ้าวใครโทรมาล่ะแทน
ยาย
บอกว่าเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่
โอเค
อ่าฮะ <laughs> คือธุรกิจเราเยอะค่ะ ลองลาบปลาดุกก่อน
นี่เขาจี
ข้าวจี่ เดี๋ยวมีคำถามจาก FC ถามน้องแทนด้วยนะคะ เดี๋ยวให้นางกินก่อน
อันนี้ ลาบปลาดุกเนาะ
ลาบปลาดุกอร่อย
แซ่บอยู่
อันนี้หอย อันนี้หอย อันนี้ตำโอ้โหแทน สั่งมาสองอย่างเลยค่ะ อันนี้ตำป่า นี่เอาตำป่ามาใกล้ๆไหม เราจะได้โซยเต็มที่ ขนมจีนอันนี้ลงไปก่อน ที่มันเล็กค่ะ
พื้นที่น้อย
ที่มันน้อย
Okay. Oh,
มาลุงคริส
sorry.
ลุงคริสออกมาจากห้องพอดีมาเลยไส้กรอกอีสานย่าง
นี่ไส้กรอกอีสาน
Oh, I fool. Thank you.
ลุงคริสไปกินแมคโดนัลล์มาค่ะ
Nah, thank you.
อืม
โซดา
No, soda cannot eat today.
อืม
What we have here? ลาบ
อือฮึ มีก้อยเจล
ลาบ
ก้อยหอย
Uh-huh. Okay.
ลาบหอย ตำป่า แกงเปรอะหรือว่าแกงหน่อไม้ ส้มตำปูปลาร้า ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกอร่อยมาก
แล้วก็ลาบปลาดุกอร่อยจริงๆอือฮึ
Wow. Original Isar. Yeah.
ลาบปลาดุกอร่อยมาก ซื้อมาจาก อยู่หน้าท็อปที่เซ็นทรัลเนาะ ใช่ค่ะ ไส้กรอกเขาก็อร่อย
I give you eat.
อือฮึ อืม
Oi.
ไม่เอาเหรอ
No, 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 full.
อืม อืมโอ้ยที่น้อย
Soda, come. Come.
ลุงคิดจะเรียกโซดาออกไปค่ะ
Who's it?
มันจะได้ไม่ออกไป
ตอนนี้โซดาต้อง
Yeah.
แบบว่ารักษาท้องก่อนค่ะ คือโซดาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เป็นท้องเสียง่ายมาก เนี่ย ถ้าให้อาหารคนกับโซดา โซดาจะเป็นแบบนี้
Can I have?
อือฮึ
สีสัน
อือฮึ ตำป่า
สดแกงหน่อไม้
อือฮึ เขาใส่ฟักทองด้วย ยอดฟักทองด้วย
มันเหมือนแกงเปรอะ
เป็นไง
อร่อย กินกับข้าวจี่ ชอบข้าวจี่
ข้าวจี่เขา
แข็งไปนิดแต่ว่ามันอร่อย
ลาบปลาดุกอร่อยดีนะซื้อมาตอนแรกจะไม่ซื้อ
แซ่บ
มันเหนียวป่ะเนี่ย ข้าวจี่มันต้องแบบว่า ตอนเป็นเด็กอะ ตอนป้าเป็นเด็กอะ ข้าวจี่นะคะ เอาข้าวเหนียวมา นั่น แล้วก็เอาแจ่วใส่ข้างใน แล้วเอาไปจี่
ยัดไส้
อร่อยมาก บางทีก็ น้ำพริกปลาทู มี FC ทางบ้านนะคะ ถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมบางครั้งน้องแทนจะเรียก ป้าว่าแม่ บางครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้น้องแทนเขาบอกนะคะว่าเพราะอะไร ให้เขาฟังจากปากเจ้าตัวเขาค่ะ
ที่เรียกแม่เพราะว่า ป้าเพชรซี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ส่งนมส่ง ค่าข้าวเนาะให้กับยาย
อืม
ตอนนั้นแม่ก็ เพิ่งได้ทำงานใหม่ยังไม่มีตังค์ส่ง
อืม อืม
แล้วทีนี้ พอปิดเทอมป้าก็จะลงมาเลี้ยงช่วยแบบคุกคีกันตั้งแต่เด็กก็เลยแบบ ติดก็เลยเรียกแม่มาเลยตลอดบางคนชอบ
อืม
คิดว่า น้องแทนเป็นลูกป้าเพชรซี่ที่จริงไม่ใช่เป็นลูกของน้องสาวป้าเพชรซี่แต่ป้าเพชรซี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
มันเกิดความคุ้นเคยชินก็เลยเรียกแม่
อืมอ่า
ค่ะ
น้องแทนเขาจะเป็นลูกน้องสาวป้าเพชรซี่นะคะ ทศด้วย
เป็นพี่สาวทับทิม
ทับทิมด้วยอือฮึ นั่นแหละค่ะ แต่แทนมีน้องแทนคนเดียวเขาเป็นคนโตเนาะ เขาจะเรียกแม่ส่วนทศ กับทับทิมเขาก็จะเรียกป้าปกติ ก็นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่า ทำไม ถึงใช้เลือกตัวเองว่าป้าเพชรซี่นะคะ เพราะว่าเป็นป้านะคะ เป็นป้าของหลานๆเขา ของหลานๆเรา คือเหมือนเราช่วย ทางน้องสาวอะส่งเสียค่ะ คือน้องสาวคนเดียวเขาไม่ไหว ลูกก็3คนอะ เขาส่งไม่ไหวแล้วค่ะ ส่งเรียนด้วยอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ ทำงานโรงงานเนาะ ลูกทั้ง3คนนะคะ แล้วไล่ๆกัน ถ้าไม่มีคนช่วยอ่ะเขาไม่ได้เรียนกันแน่
อีกอย่างยายแกก็มีลูกไม่เยอะแกมีลูกแค่2คน
อืม
คือป้ากับแม่
อือฮึ
พอมีอะไรในครอบครัวเราเขาก็จะช่วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ป้าเพชรซี่ก็มีน้องแค่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ หลานมันก็เลยสนิทกับป้า มาก บ่นได้ว่าได้ แต่เราก็สอนนั่นแหละค่ะ ก็เป็นสไตล์ของเราเนาะ แม่เขาก็จะเป็นสไตล์ของเขา อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย ไม่ชิมไม่นั่น
หวานนิดนึงนะ นิดนึง นี่ดีเขาใส่กระถินให้ด้วย
ลาบปลาดุกอร่อย อร่อยมาก
ตอนแรกเห็นมันน้อยว่าจะไม่ซื้อเนาะ มันก็สมควรน้อยโหปลาดุก
เอาแต่เนื้อ
เนื้อ แล้วเขาลาบให้เรียบร้อย
หากินยาก
ก็นั่นแหละค่ะเหตุผลทำไมบางครั้งเห็นน้องแทนเรียกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาให้เกียรติเราอย่างเงี้ยค่ะ นี่ผักอะไร
ไม่รู้
เขาให้มา กับลาบปลา น้องแทนนะคะ เขาจะทำ เพจนะคะ ขายเสื้อผ้าสำหรับสาวอวบนะคะ
สาวอวบสาวอ้วนนะคะ
สาวอวบสาวอ้วนได้นะคะ แล้วก็ เขาจะมีช่อง YouTube ขายไลฟ์ขายด้วย ใครที่สนใจเข้าไปดูได้ค่ะ แต่ตอนนี้ เขายังไม่ นั่นเดี๋ยว ให้ลงไปก่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวป้าก็จะบอกใน ช่องป้าเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเขาทำเป็นกิจจลักษณะเมื่อไหร่
ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนร้องไห้เสียงแหบป่ะ
ค่ะ
ร้องไห้จนเสียงแหบร้องไห้หรือร้องเพลง
เสียงแหบอ่ะ
เพื่อนก็มาหาที่บ้านแล้วนะคะ ก็มาเปิดเพลงร้องเพลงกันวัยรุ่นเขา สองสามคนมั้งเพื่อนสนิทเขา
มีอยู่สองคน
มาหาป้าวันนี้เฮ้ยทำไมเสียงมันแหบจังวะ ร้องไปด้วยร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยเปล่า
แม่ร้องแค่เพลง
น้องแทนเขาแต่งตัวเป็นค่ะ แต่งตัว เสื้อผ้าบางทีเขาก็ช่วยป้าเลือกช่วยป้าสอนป้าใส่นะ แล้วเขาเป็นสาวอวบแบบนี้ค่ะ แล้วสาวอวบเยอะ แล้วเขามีเพื่อนแบบว่าเคยอยู่แหล่งแบบว่าเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเปิดช็อปขาย เพราะว่า เขาเลิกกับแฟนแล้วเนาะมันจะไปทำเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้ว
ตอกยัง <laughs>
อร่อย
ไส้กรอก
อร่อย
อร่อย
ร้านเดียวกันนะคะไส้กรอกกับ
ลาบปลาดุก
ลุงคริสก็ออกไปกินแมคโดนัลล์มา
โซดา ยัง เดี๋ยวแม่ก็ด่า มาทำย่าหน้ายาวๆอะไรตรงนี้ โซดา
กินไปทั้งนั่นไปนะคะ
ร้องไห้ไป
อันนี้แต่อันนี้มันอร่อยนะคะ แต่ว่า
มันเผ็ด
มัน มันไม่เผ็ดหรอก
หนูเนี่ยเผ็ด
มัน <laughs> ไม่เผ็ดหรอกแต่ว่ามันหวานไปนิดมันก็เลย คือมันหวานนิดนึงอะค่ะมันก็เลยแบบว่า
ป้าจะกินแบบส้มตำไม่ใส่น้ำตาลแกจะชอบเผ็ดนัว
เผ็ดนัว
หนูรู้เลยรสของป้าเพชรซี่กิน
อันนี้ก็เหมือนกันรสชิมละเหมือนกันรสจะคล้ายๆกัน
แต่สำหรับหนูหนูกินได้มันโอเคอยู่แต่ว่ามันเผ็ดไปนิดนึง
คนรุ่นใหม่ก็จะต้องตัดหวานนะคะค่ะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็มาไขข้อข้องใจแล้วนะคะ ว่าทำไมน้องแทนเขาถึงบางครั้งก็เรียกแม่บางครั้งเขาก็เรียกป้านะคะก็แล้วแต่จะเรียกนะคะสำหรับป้าไม่ซีเรียสอยู่แล้ว จะเรียกป้าเรียกแม่นี่คือเรายินดีรับทุกคำอยู่แล้วนะคะ เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊าย